เธอ คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่าง
นี่คือรางวัลของคนทรยศ
เหมือนใจต้องการ
นายหญิง
มี
ดาวยอมรับเจ้าว่าดาวผิดเองที่ปล่อยคุณมารุตไป
ที่ฉัน
แต่ดาวไม่ได้คิดร้ายอะไรกับนายใหญ่และนายหญิงเลยนะคะ
ถ้าแกแน่ใจว่าแกไม่ใช่คนทรยศ แกบอกฉันมาสิ ว่าเอมารุตมันเป็นใคร มันมาทำอะไรที่นี่ อ้าวมึงอยู่ทำไมบอกฉันมา
คุณมารุต มาตามหาคนที่เคย ฆ่าพ่อเขาค่ะ
เมื่อสิบห้าปีก่อน คืนวันเพ็ญเดือนสามใช่ไหม
ดาวไม่รู้ค่ะ นายหญิงดาวเจ็บอย่านายหญิงดาวเจ็บ
แกผูกอยู่กับมันทำไมแกถึงไม่รู้ทำไม
ดาวเจ็บค่ะนายหญิง อ๋อ
ทำอะไรกัน หญิง มีอะไรกันอีก
พี่ใหญ่ ฉันสังหรณ์ใจ ว่าลูกชายของนางผู้หญิงที่มันแทงฉันด้วยมีดหมอเมื่อสิบห้าปีก่อน มันกลับมาแล้ว
ว่าไงนะ
พี่ใหญ่ พี่เป็นอะไร
ไม่ต้องถาม หญิงมากับพี่ ที่เหลือไม่ต้องตามมา
เกิดอะไรขึ้นหรอจ๊ะพี่แส
ตำราของครูสิงห์ มีอะไรเหรอพี่ใหญ่
นี่ไง หมวดผู้มีบารมี ผู้มีบารมี จะต้องเป็นทายาท ผู้ที่สร้างพระไม้จันหอม
มีดหมอเป็นเพียงแค่เครื่องมือส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่คนที่จะฆ่าผีดิบได้ ต้องเป็นผู้ที่มีบารมี ครูได้เขียนเอาไว้ในตำราของครูหมดแล้ว ใครที่ได้ตำราของครูไปคนนั้นจะรู้เอง
และต้องเป็นผู้ชาย ที่เกิดในวันเสาร์ห้า
ต้องเป็นไอ้มรุษแน่ๆ
เฮ้ย มารุต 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 เฮ้ย
นะ น้ามาแล้วเหรอ ผมรอน้าจนหลับไป
เฮ้ย เอ็งเอาผ้าผืนนี้มาจากไหนเนี่ย
อันนี้ของผมแล้วนะ
เออข้ารู้แล้ว ข้าถามว่าเอ็งเอามาจากไหน
เมื่อสิบห้าปีก่อน พี่สาวเจ้าของผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ช่วยชีวิตผมเอาไว้ ไม่ให้ผมโดนทำร้าย
เฮ้ย นี่ เอ็งแน่ใจนะว่าเขามาช่วยไม่ได้มาฆ่า
ผมไม่ขำนะนะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า ที่เราตกลงกันไว้
ได้
เดี๋ยวก่อนสินะ
อืม
อย่าเพิ่งสดเหล้าสิ ดูรูปนี้ก่อน น้ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม นะ นะ
ความฝัน คือทุกอย่าง
นะ
ใจต้องการ
อืม
นี่ น้าดูรูปแล้วเงียบอ่ะ น้าหมายความว่าไง อย่าลืมนะครับ ว่าน้าสัญญากับผมว่าน้าจะตอบคำถามผมทุกเรื่องเลย ตกลงน้ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
อืม
น้ารู้เหรอครับ เธอเป็นใครแล้วเธออยู่ที่ไหนครับนะ
เขา ชื่อดาว แต่ว่าเป็นผีดิบ
อะไรนะครับนะ
และอีกอย่าง เธอก็เป็นเจ้าของภาชนะผืนนี้ด้วย
ผมว่า น้ำน้ำพอนะครับ ผมว่าน้ำมั่วไปใหญ่แล้ว
<laughs> ข้ามั่วยังไงวะ
ผมสัมผัสได้ ดาวเขาเป็นคนดีครับนะ แค่ลูกหมาตัวเล็กๆตายเขายังร้องไห้เลย ยังไงเขาไม่มีทางเป็นผีดิบได้อะ แล้วยิ่งเรื่องที่เขาเป็น เป็นคนเดียวกับพี่สาวคนนั้นนะ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่
เออ มันก็จริงเว้ย พูดไปมันก็เหมือนข้าโกหก แล้วข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรนะถ้าเองจะไม่เชื่อ
ผมว่า ผมหมดคำถามกับน้าแล้วอะ ผมไม่น่าเสียเวลาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เอ็งจำเอาไว้นะเว้ย ผีดิบ มันกินเลือด มันไม่มีแก่ไม่มีตาย
น้าไปนอนนะครับ จะได้ส่างเมาไวๆ พี่สาวกับดาว จะเป็นคนเดียวกันได้ยังไง ยิ่งจะเป็นผีดิบ เอาไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยไอ้รุดไอ้รุดแกเก็บของจะไปไหน
เข้าป่า
แกจะไปทำไมอีกวะไอ้รุดเฮ้ย ไอ้รุด ไอ้รุดไอ้รุดเดี๋ยวแกจะไปทำไมอีกแกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าป่าแสงใต้มันอันตรายขนาดไหน
แต่ถ้าฉันไม่เข้าป่าฉันก็ไม่รู้ความจริงดิวะ
ความจริงอะไรของแก
ฉันอยากรู้ว่า จริงๆแล้ว ดาวคือผีดิบอย่างที่น้าอินบอกหรือเปล่า
เฮ้ย แกจะบ้าเหรอวะไอ้รุดไอ้รุด เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเว้ยไอ้รุด ไอ้รุด แกจะลุยเดี่ยวไม่ได้นะเว้ยไอ้รุดเฮ้ย หายไปไหนวะ ทำไมไม่เคยฟังกันบ้างเลย นายอินอยู่เปล่านายอินเกิดเรื่องแล้ว นะมาอยู่นี่เอง ผมตามหาซะทั่วเนี่ย
มีเรื่องอะไรกัน
ก็น้าดิ น้าไปบอกไอ้รุดว่าเยดาวอะไรนั้นเป็นผีดิบอะ และไอ้รุดมันก็เลยรีบหนีเข้าป่าไปตามหาผู้หญิงคนนั้นแล้ว
แล้วนี่ไปคนเดียวเลยเหรอ
ก็ใช่ดีนะ เอานะรอผมด้วยดิ
นางดาว
พี่ปุ่นเองหรือจ๊ะ นึกว่าพี่แสมาตามฉันซะอีก
แสมันออกไปช่วยงานนายใหญ่
งานอะไรกัน
แกไม่ต้องมาถามนักหรอก มาช่วยฉันจัดโต๊ะกินข้าวกันแล้วกัน คืนนี้ จะมีแขกมา
ใครกัน
แกไม่ต้องอยากรู้หรอก รีบมาช่วยฉันกันละกัน
ดาว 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 นั่นใครอ่ะ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกๆทางด้วยวิญญาณและหัวใจ